JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day. And when
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะ ค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ วันนี้ครูเฟื่องมีนิทานนะคะ มาเล่าให้เด็กๆฟังกันก่อนนะคะ ค่ะเด็กๆอยากฟังนิทานกันไหมคะ ถ้าอยากฟังแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง สระแอ มีนิทานแสนสนุก เรื่องพี่กุดจี ภาพพี่เอกอีเอกเอก ค่ะสำหรับนิทานเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องสระแอนั่นเองนะคะเขาบอกว่าสระแอมีนิทานแสนสนุกนะคะ ค่ะเด็กๆสังเกตดูในรูปภาพสิคะว่ามีรูปภาพสัตว์อะไรบ้างคะ มีรูปภาพสัตว์เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นไก่ แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีลิง แล้วก็มีกระต่าย มีเป็ด แล้วก็มีนกยูงนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับนิทานเรื่องนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มฟังนิทานกันเลยนะคะ เจ้าไก่โต้งโก่งคอสวยแท้ๆ เอกอีเอกเอกโวกเวกเรียกไก่แจ้ เจ้าไก่โต้งนะคะไก่โต้งเขาก็ได้โก่งคอสวยๆนะคะแล้วเขาก็ร้องเอกอีเอกเอกนะคะโวกเวกเรียกไก่แจ้นั่นเองนะคะค่ะเด็กๆเคยได้ยินเสียงไก่ร้องไหมคะ ไก่นะคะเขาชอบจะ ขันนะคะหรือว่าร้องนั่นเองนะคะในเวลาเช้านะคะเพื่อที่จะปลุกเราให้ตื่นในตอนเช้านั่นเองนะคะ นกยูงสองตัวตาฝ้ามัวเพราะแก่ ส่งเสียงทักไก่แต่ไก่ไม่แยแส มีนกยูงนะคะทั้งสองตัวนะคะเขาตาฝ้ามัวนะคะตาฝ้ามัวก็แปลว่า เขามองเห็นไม่ค่อยชัดเจนนั่นเองนะคะสายตาไม่ดีเพราะว่าเขาเป็นไก่ที่แก่แล้วนะคะหรือว่ามีอายุเยอะแล้วนั่นเองค่ะ แล้ว นกยูงทั้งสองตัวนะคะก็ได้ส่งเสียงนะคะทักไก่นะคะแต่ไก่ก็ไม่แยแสนกยูงทั้งสองตัวเลยค่ะ ค่ะสำหรับคำว่าแยแสนะคะแปลว่าสนใจนั่นเองนะคะ ไก่ทั้งสองตัวนะคะไม่สนใจนกยูงทั้งสองตัวนั่นเองนะคะ เป็ดสามตัวหัวเราะแฮ่แฮ่ชวนนกยูงกับไก่ ไปเล่นใต้ต้นแค เป็ดนะคะทั้ง3ตัวนะคะก็ได้เดินมานะคะพร้อมกับเสียงหัวเราะแฮ่ๆนะคะจากนั้นเขาก็ได้เดินมาชวนนกยูงกับไก่นะคะไปเล่นใต้ต้นแคนะคะค่ะเด็กๆรู้จักต้นแคไหมคะ ต้นแคนะคะดอกแคนะคะเราสามารถนำมาประกอบอาหารก็ได้นะคะ ลิงสี่ตัวเกาหัวอยู่บนแคร่ลูกลิงสองตัวอีกสองตัวคือพ่อและแม่ ลิงนะคะทั้ง4ตัวนะคะเขาก็ได้ เกาหัวนะคะอยู่บนแคร่หรือว่ากำลังเล่นกันนั่นเองนะคะ2ตัวนะคะจะเป็นพ่อกับแม่เขาค่ะส่วนอีก2ตัวจะเป็นลูกลิงนั่นเองนะคะ ลิง4ตัวหัวเราะแฮ่แฮ่เมื่อนกยูงกับไก่ ชวนไปเล่นใต้ต้นแค กระแต แย้กิ้งก่าร้องว่าตุ๊กแก กระต่ายตกใจ อยู่ไหนตุ๊กแก ที่ลิงทั้ง4ตัวนะคะเขาหัวเราะแฮ่ๆนะคะก็เพราะว่า กระต่ายนะคะเขาตกใจนั่นเองค่ะเมื่อเขาได้ยินเสียงที่ร้องออกมาว่าตุ๊กแกตุ๊กแกนะคะแต่ว่าตุ๊กแกอยู่ตรงไหนคะเด็กๆเจอตุ๊กแกไหมคะ ครูเฟื่องก็ยังไม่เจอเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะว่าตุ๊กแกมาจากไหนนะคะ กิ้งก่าบอกไป นั่นไงตุ๊กแก เกาะอยู่ลำต้นของโคนต้นแค กิ้งก่านะคะเขาก็ได้ชี้บอกกับเพื่อนๆนะคะว่านั่นไงตุ๊กแกเอ๊ะตุ๊กแกอยู่ตรงไหนคะ ตุ๊กแกนะคะเขาเกาะอยู่ตรงลำต้นของโคนต้นแคนั่นเองนะคะค่ะเด็กเจอตุ๊กแกหรือยังคะ ครูเฟื่องก็เจอตุ๊กแกแล้วนะคะตัวใหญ่มากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าเด็กๆเจอตุ๊กแกที่บ้านเด็กๆก็อย่าไปอยู่ใกล้เขานะคะเพราะว่า ตุ๊กแกเขาจะคิดว่าเด็กๆไปทำร้ายเขานะคะเขาอาจจะกัดเด็กๆได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปอยู่ใกล้เขานะคะ กระต่ายวิ่งหนี ครั้งนี้ตายแน่ๆ แย่แล้วแย่แล้ว รีบแจว แงแงแง พอกระต่ายนะคะ เขาได้เจอกับตุ๊กแกนะคะ เขาก็รีบวิ่งหนีให้เร็วเลยใช่ไหมคะ รีบแจวเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เด็กๆรู้ไหมคะ เพราะว่ากระต่ายนะคะ เขากลัวตุ๊กแกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะ ไปอยู่ใกล้ตุ๊กแก ตุ๊กแกเขาอาจจะคิดว่าเด็กๆนะคะ จะไปทำร้ายเขา เขาก็อาจจะกัดเด็กๆได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรเขา เขาก็ไม่ทำร้ายเรานะคะ ฝูงสัตว์ทั้งหลายที่ตั้งใจมาใต้ต้นแค วิ่งหนีตามกระต่าย ไม่ทันรู้เรื่องถ่องแท้ ฝูงสัตว์ทั้งหลายนะคะ ที่เขาชวนกันมาเล่นใต้ต้นแคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนกยูง ไก่ ลิง แล้วก็เป็ด แล้วก็กระต่ายนะคะ ต่างก็พากันวิ่งหนีตามกระต่ายนะคะ ยังไม่ทันได้รู้เรื่องอะไรเลยนะคะเพราะว่าตกใจที่กระต่ายนะคะ ร้องเสียงดังแล้วก็วิ่งนะคะ ฝูงสัตว์ทั้งหลายนะคะ ต่างก็ได้พากันวิ่งหนีตามกระต่ายนั่นเองนะคะ กระต่ายหยุดวิ่ง สัตว์อื่นนิ่งหยุดแช่ เหนื่อยหอบแหกแหก เหงื่อแตกไม่น่าแล ต่างถามกระต่าย วิ่งหนีอะไรกันแน่ กระต่ายบอกไป ตกใจวิ่งหนีตุ๊กแก พอกระต่ายนะคะ เขาวิ่งหนีมาได้สักพักนะคะ แล้วเขาก็ได้หยุดวิ่งนะคะ ส่วนสัตว์ตัวอื่นๆนะคะ เขาก็ หยุดวิ่งเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็เหนื่อยหอบนะคะ เหงื่อแตกนะคะ ทีนี้เขาก็เลยพากันถามกระต่ายนะคะว่ากระต่ายวิ่งหนีอะไรกันแน่ ส่วนกระต่ายนะคะ เขาก็เลยบอกไปว่านะคะ เขาตกใจ เขาเห็นตุ๊กแก เขาก็เลยวิ่งหนีนั่นเองค่ะ สัตว์ทุกตัวหัวเราะเฮ่เฮ่ วิ่งหนีกันอยู่ได้ ก็แค่ตัวตุ๊กแก สัตว์ทุกตัวนะคะ เขาก็ได้หัวเราะเฮ่เฮ่นั่นเองนะคะ แล้วเขาก็ได้บอกกับเพื่อนๆ แล้วก็บอกกับตัวเองนะคะว่าพากันวิ่งหนีกันอยู่ได้นะคะ ก็แค่ตัวตุ๊กแกนะคะ ค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเอาไม้ไปแหย่หรือว่า ไปทำร้ายเขานะคะเขาก็จะไม่ทำร้ายเรานะคะค่ะเวลาที่เด็กๆเจอตุ๊กแกเด็กๆก็อย่าไปอยู่ใกล้เขาแล้วก็ไม่ต้องไปทำร้ายเขานะคะเขาจะไม่ทำร้ายเด็กๆนะคะแต่ถ้าเด็กๆเอาไม้ไปแหย่เอาก้อนหินไปเขวี้ยงใส่เขา เขาอาจจะทำร้ายเด็กๆได้นะคะ ค่ะสำหรับนิทานเรื่องสระแอนะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆสนุกไหมคะ ถ้าสนุกนะคะไว้วันหลังครูเฟื่องจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังใหม่นะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือหนังสือเล่มแบบเรียนภาษาไทยเบื้องต้นนะคะ ค่ะเขาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีนักบินอวกาศแล้วก็มีดวงดาวมีดวงจันทร์มีพระอาทิตย์แล้วก็มีเครื่องบินนะคะ เขาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆเจอหรือยังคะ ค่ะถ้าเด็กๆคนไหนเจอแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้รอเพื่อนได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่19นะคะ หน้าที่19นะคะจะมีเลข19นะคะอยู่ด้านบนฝั่งขวามือนะคะ ค่ะจะเป็นเลข19ไทยนะคะ สำหรับเลข19จะมี1นำ9นะคะ เลข1จะอยู่ด้านหน้าเลข9จะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะเด็กๆเจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูในวงกลมสีชมพูนะคะที่มีพยัญชนะนะคะอยู่ด้านบนกันก่อนนะคะ ค่ะวงกลมสีชมพูที่มีพยัญชนะนะคะจะมีทั้งหมด5วงกลมแล้วก็มีพยัญชนะทั้งหมด5ตัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพยัญชนะในวงกลมสีชมพูตัวที่1กันก่อนนะคะ ค่ะสำหรับพยัญชนะในวงกลมสีชมพูตัวที่1นะคะ เด็กๆเจอหรือยังคะ ค่ะสำหรับพยัญชนะตัวนี้คือพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับพยัญชนะตัวนี้นะคะก็คือพยัญชนะตัวดอชฎานั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะดอชฎาเขาจะมีแค่ หัวเดียวหรือว่าม้วนเดียวนั่นเองนะคะ ค่ะดอชฎาเขาอ่านออกเสียงว่าอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะดอชฎานะคะเขาจะอ่านออกเสียงดอค่ะดอชฎาดอ ค่ะและต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูพยัญชนะที่อยู่ในวงกลมสีชมพูตัวต่อมากันเลยนะคะ ค่ะสำหรับพยัญชนะที่อยู่ในวงกลมสีชมพู วงกลมที่2นะคะพยัญชนะตัวนี้นะคะคือพยัญชนะตัวตอปะตักนั่นเองนะคะค่ะระหว่างพยัญชนะตัวดอชฎากับพยัญชนะตัวตอปะตักเด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ พยัญชนะตัวดอชฎากับพยัญชนะตัวตอปะตักเขาจะมีรูปร่างลักษณะที่คล้ายๆกันเลยนะคะแต่ว่าเขาจะแตกต่างกันตรงที่หางด้านล่างของเขานะคะพยัญชนะตัวดอชฎาเขาจะมีแค่1ม้วนส่วนพยัญชนะตัวตอปะตักเขาจะมี2หยักนะคะแล้วก็ค่อยม้วนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องสังเกตดูดีๆนะคะอย่าสับสนระหว่างพยัญชนะตัวดอชฎากับพยัญชนะตัวตอปะตักนะคะ ค่ะและสำหรับพยัญชนะตัวตอปะตักเขาอ่านออกเสียงว่าอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะพยัญชนะตัวตอปะตักนะคะเขาจะอ่านออกเสียงตอค่ะ ตอปะตักตอ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูพยัญชนะที่อยู่ในวงกลมสีชมพูตัวต่อมากันเลยนะคะ สำหรับพยัญชนะที่อยู่ในวงกลมสีชมพูตัวที่3นะคะพยัญชนะตัวนี้นะคะก็คือพยัญชนะตัวถอฐานนั่นเองนะคะค่ะและสำหรับพยัญชนะตัวถอฐานนะคะเขาอ่านออกเสียงว่าอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะพยัญชนะตัวถอฐานนะคะเขาจะอ่านออกเสียงถอค่ะ ถอฐานถอ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูพยัญชนะที่อยู่ในวงกลมสีชมพูตัวที่4กันต่อเลยนะคะ ค่ะและสำหรับพยัญชนะตัวนี้นะคะคือพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับพยัญชนะตัวนี้นะคะก็คือพยัญชนะตัวทอมณโฑนั่นเองนะคะ สำหรับทอมนโทนะคะยังมีเด็กๆบางคนนะคะยังอ่านทอมนโทว่าทอนางมนโทนะคะ ถ้าอ่านว่าทอนางมนโท แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะถ้าเป็นทอมนโทนะคะถึงจะถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าสับสนนะคะ ค่ะและสำหรับทอมนโทนะคะเขาอ่านออกเสียงว่าอะไรเด็กรู้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะทอมนโทนะคะเขาจะอ่านออกเสียงทอค่ะ ทอมนโท ทอ ค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูพยัญชนะตัวสุดท้ายนะคะที่อยู่ในวงกลมสีชมพูตัวที่5ตัวสุดท้ายนั่นเองนะคะ สำหรับพยัญชนะตัวนี้คือพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับพยัญชนะตัวนี้นะคะก็คือพยัญชนะตัวทอผู้เฒ่านั่นเองนะคะ ค่ะทอผู้เฒ่าเขาอ่านออกเสียงว่าอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะทอผู้เฒ่านะคะเขาจะอ่านออกเสียงทอค่ะ ทอผู้เฒ่าทอ ค่ะและต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตรงเด็กผู้หญิงนะคะ ค่ะเด็กผู้หญิงนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะโยงพยัญชนะที่เหมือนกันมายังภาพแล้วอ่านทีละตัวนะคะค่ะทีนี้นะคะสำหรับภาพนะคะที่อยู่ในหน้านี้มีรูปภาพอะไรบ้างคะเด็กๆสังเกตดูสิคะ ในหน้านี้นะคะจะมีรูปภาพ อะไรบ้างคะ มีรูปภาพชฎานะคะแล้วก็มีรูปอะไรอีกคะ มีรูปประตักค่ะ แล้วมีรูปอะไรอีกคะ มีรูปนางมณโฑ มีรูปภาพฐาน แล้วก็มีรูปภาพอะไรอีกคะอีกหนึ่งภาพค่ะ มีรูปภาพผู้เฒ่านั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเมื่อกี้เราก็ได้ ดูพยัญชนะนะคะที่อยู่ในวงกลมสีชมพูกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง5ตัวนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาตามหา พยัญชนะตัวดอชฎากันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาจับคู่นะคะตามหาพยัญชนะตัวดอชฎานะคะให้ครบทุกตัวนะคะแล้วให้เด็กๆนะคะโยงลากเส้นพยัญชนะตัวดอชฎานะคะมาหารูปภาพชฎานะคะเพราะว่าเขามีความหมายตรงกันนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆเจอหรือยังคะ พยัญชนะตัวดอชฎาเขาอยู่ตรงไหนคะ ดูในกรอบที่เป็นกรอบสีฟ้านะคะหรือว่าเป็นถนนนั่นเองนะคะเป็นช่องถนนนะคะ ถ้าเจอแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะโยงลากเส้นจับคู่พยัญชนะตัวดอชฎานะคะทุกตัวเลยนะคะโยงมาหารูปภาพชฎานะคะ โยงได้เลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ ถ้าเด็กคนไหนนะคะยังไม่เสร็จนะคะสามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะทีนี้นะคะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูพยัญชนะตัวตอประตักนะคะถ้าเกิดว่าเป็นพยัญชนะตัวตอประตักเราจะต้องโยงไปหารูปภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะถ้าเกิดว่าเป็นพยัญชนะตัวตอประตักนะคะเราจะต้องโยงไปหารูปภาพประตักนั่นเองนะคะ เอ๊ะพยัญชนะตัวตอประตักเขาอยู่ตรงไหนคะเด็กๆเด็กๆลองหาดูสิคะ เจอหรือยังคะ ค่ะถ้าเจอแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะโยงลากเส้นนะคะจับคู่พยัญชนะตัวตอประตักนะคะทุกตัวเลยนะคะ โยงลากเส้นมาหารูปภาพประตักนะคะให้ถูกต้องนะคะค่ะเด็กๆโยงได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จหรือยังคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เสร็จเด็กๆก็สามารถดูของเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับพยัญชนะตัวตอประตักนะคะครูเฟื่องจะใช้เป็นดินสอสีฟ้านะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะมองเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าพยัญชนะตัวไหนนะคะที่เขา เหมือนกันนะคะ เด็กๆนะคะไม่ต้องโยงเป็น ดินสอสีเหมือนของครูเฟื่องก็ได้นะคะเด็กๆใช้เป็นดินสอโยงได้ทุกเส้นเลยนะคะ ค่ะเด็กๆเห็นตรงกรอบที่เขามีกรอบถนนไหมคะ เด็กๆพยายามนะคะอย่าให้เขาตกถนนนะคะพยายามลากให้เขาอยู่ในกรอบนะคะเหมือนของครูเฟื่องเลยนะคะลากสวยๆนะคะ ค่ะทีนี้นะคะถ้าเด็กๆคนไหนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูพยัญชนะตัวต่อไปกันเลยนะคะ สำหรับพยัญชนะตัวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูพยัญชนะตัวถอฐานนะคะ พยัญชนะตัวถอฐานเขาเป็นตัวยังไงเด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆจำได้แล้วเด็กๆลองหาดูสิคะว่าพยัญชนะตัวถอฐานเขาอยู่ตรงไหนคะ ถ้าเจอแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะโยงลากเส้นพยัญชนะตัวถอฐานนะคะ จับคู่เขาให้ครบทุกตัวนะคะโยงไปหารูปภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะต้องโยงไปหารูปภาพฐานนะคะพยัญชนะตัวถอฐานก็จะต้องคู่กับรูปภาพฐานนั่นเองนะคะค่ะเด็กๆโยงลากเส้นจับคู่พยัญชนะตัวถอฐานไปหารูปภาพฐานได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จหรือยังคะ ครูเฟื่องก็ได้โยงพยัญชนะตัวถอฐานนะคะไปยังรูปภาพฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวครูเฟื่องจะไปตัวต่อไปกันเลยนะคะ สำหรับพยัญชนะตัวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตามหาพยัญชนะตัวทอมนโทนะคะ พยัญชนะตัวทอมนโทจะต้องคู่กับรูปภาพอะไรคะ จะต้องคู่กับรูปภาพนางมณโฑนะคะพยัญชนะตัวทอมณโฑอยู่ตรงไหนคะเด็กๆเจอไหมคะ ถ้าเจอแล้วนะคะเด็กๆตามหาพยัญชนะตัวทอมณโฑนะคะจับคู่เขานะคะโยงจับคู่เขาให้ครบทุกตัวเลยนะคะโยงไปหารูปภาพนางมณโฑนะคะ ค่ะเด็กๆโยงลากเส้นจับคู่ทอมณโฑไปหารูปภาพนางมณโฑได้เลยค่ะ ค่อยๆโยงนะคะพยายามอย่าให้เขาตกถนนนะคะ ค่ะ เสร็จหรือยังคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เสร็จก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ สำหรับทอมณโฑนะคะครูเฟื่องจะใช้เป็นเส้นสีเขียวนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะยังหาไม่เจอสามารถดูของครูเฟื่องได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูเฟื่องจะไปพยัญชนะตัวต่อไปกันเลยนะคะ สำหรับพยัญชนะตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือพยัญชนะตัวทอผู้เฒ่านั่นเองนะคะ ค่ะ พยัญชนะตัวทอผู้เฒ่า เราจะต้องโยงไปหารูปภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ พยัญชนะตัวทอผู้เฒ่านะคะ เราจะต้องโยงไปหารูปภาพผู้เฒ่านั่นเองนะคะ หรือว่ารูปภาพคนแก่นั่นเองนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เด็กสังเกตดูสิคะว่าพยัญชนะตัวทอผู้เฒ่าเขาอยู่ตรงไหนคะ เด็กๆเจอหรือยังเอ่ย ถ้าเจอแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ โยงลากเส้นจับคู่พยัญชนะตัวทอผู้เฒ่านะคะ ให้เขาครบทุกตัวเลยนะคะ โยงมาหารูปภาพผู้เฒ่าได้เลยค่ะ ค่อยๆโยงนะคะ ค่ะ เด็กๆเสร็จหรือยังคะ ของครูเฟื่องก็ได้โยงลากเส้นจับคู่พยัญชนะมาหารูปภาพนะคะ ครบทุกตัวแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะยังไม่เสร็จนะคะ สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะ พยัญชนะตัวดอชฎาดอนะคะครูเฟื่องจะใช้เป็นเส้นสีดำ พยัญชนะตัวตอประตักตอครูเฟื่องจะใช้เป็นเส้นสีฟ้า พยัญชนะตัวถอฐานถอครูเฟื่องจะใช้เป็นเส้นสีส้ม พยัญชนะตัวทอมณโฑทอครูเฟื่องจะใช้เป็นเส้นสีเขียว และพยัญชนะตัวทอผู้เฒ่าทอครูเฟื่องจะใช้เป็นเส้นสีม่วงนะคะ ค่ะ เด็กๆไม่จำเป็นต้อง โยงลากเส้นโดยใช้ดินสอสีตามครูเฟื่องก็ได้นะคะ ค่ะ ที่ครูเฟื่องใช้เป็นสีสีเพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะ มองเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าพยัญชนะตัวไหนนะคะ ที่เขาเหมือนกันนั่นเองนะคะ ค่ะ เด็กๆสามารถใช้เป็นดินสอนะคะ โยงลากเส้นจับคู่เขาได้ทุกตัวเลยนะคะ ค่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูเฟื่องจะให้เวลาเด็กๆนะคะ ได้โยงลากเส้นพยัญชนะไปยังภาพนะคะ ให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะและถ้าเด็กๆคนไหนนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายภาพการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นของตนเองด้วยนะคะ คุณครูจะได้เช็คนะคะ ว่าเด็กๆส่งการบ้านหรือยังนะคะ ค่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูเฟื่องจะให้เวลาเด็กๆได้ทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ